โอ้ว้าวดูเธอสิโคตรมีปณิธานที่จะฆ่าฉันเลยล่ะ เผชิญหน้ากับมันเจ้าหนู เพราะแกไม่มีทางฆ่าฉันได้อยู่แล้ว
ในที่สุดฉันก็ได้ดวงวิญญาณของฟริกมา
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นเล่าเอาเถอะฉันมีแค่จุดหมายเดียวเท่านั้นแหละคือหักคอแกไง
เอาละแซน มอบช่วงเวลาที่เลวร้ายให้กับฉันซะสิ
เจ้าเด็กนั่นไปไหนแล้ว
เฮ้ยแซนอะไรอยู่ข้างหลังน่ะ ฮะ
นี่ฉันสู้กับตัวอะไรอยู่เนี่ย
จ๊ะเอ๋ ฮึบยะ
เดี๋ยวก่อน
ไปตายในนรกตลอดกาลเลยนะ
บาบารัสฉันขอโทษ
ไม่เป็นไรนะแต่ทำมากพอแล้วล่ะ
ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงปกป้องทุกคนไม่ได้
ก็เพราะนายลืมบางคนที่จะปกป้องไปละสิ
ฉันอยากจะปกป้องนายอันไดออฟฟิศโทเลียวแอสกอร์และก็ทุกๆคน ฉันจะลืมใครได้อีก
นายแค่ลืมฟิกไปนะ
นายหมายความว่ายังไงเธอฆ่านายนะ
นายลืมช่วงเวลาดีๆที่มีต่อเธอไปแล้วเหรอ
ฟริกขอบใจนะ ทำไมฉันถึงเพิ่งมานึกได้ตอนนี้ ขอบใจนะน้องชาย
นายไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ขอบคุณทุกๆคน
ได้โปรดพาฟริกกลับมาด้วยนะฉันยังต้องบอกอยู่ว่ามิวมิว2จะจบยังไงนะ
เฮ้ยพวกพาเจ้าหนูนั่นกลับมาด้วยล่ะไม่งั้นยายนั่นจะพลาดการสอนทำอาหารของฉันนะ
แซนจ๊ะได้โปรดพาฟริกกลับมาด้วยนะ
แซนนายกับฟริกยังไม่ได้จ่ายตังค์ฉัน เลยนะ
Darling รีบพาฟริกกลับมานะเรามีโชว์ที่ต้องแสดงอยู่
งั้น พวกเราไปก่อนนะ
แล้วเจอกันนะ
แซน รับ
ฮะมองภาพอยู่ slow motion เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันวิญญาณนี่นะ เฮ้ยฉันไม่ให้เธอไปหรอกนะ เฮ้ยไอ้ขยะหน้ายิ้มนายต้องชนะศึกนี้ให้ได้นะ ฉันต้องได้ดวงวิญญาณนั่น
ไม่มีทางเธอต้องยอมแพ้ซะและแซน ฉันขอฝากทุกอย่างไว้กับนายขอโทษที่ฝากคำขอยากๆเอาไว้นะ
แอสโก ฉันสัญญา กับทุกคน
ฉันไม่ปล่อยไว้แน่
ฉันจะไม่ให้การตายของพวกเขานั้นสูญเปล่า
ไม่มีทางหรอกนะ
ฉันต้องไม่แพ้
ฮะ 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 นี่แน่อะ ฮะ ฮะ
ฮึดูเหมือนฉันจะประเมินค่าเธอสูงไปหน่อย
ว้าวสงสัยหลังจากนี้การต่อสู้ที่แท้จริงจะเริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยแซนฉันขอถามอะไรหน่อยนะทำไมนายถึงดูซีเรียสกับเรื่องนี้จังอะฮะ
เธอสังเกตเห็นแล้วสินะ เพราะถ้าฉันซีเรียสกับเรื่องนี้ คำตอบคือ การต่อสู้มันจะจบเร็วเกินไปไงล่ะ
แหมอย่าเพิ่งได้ใจไป <laughs> อะ ยะ ฮะ เฮ้วิตายไว้กรีดโอ้ยโดนถีบ นี่แน่ ฮะฮะ อะ ฉันขยับไม่ได้
มันจบแล้วล่ะ เมื่อเธอตาย เฟล็กก็จะ reset และฉันก็จะทำทุกๆอย่างเพื่อปกป้องเฟล็กซ์จากทางเลือก genocide นี่แกหัวเราะทำไม
นายรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าดวงวิญญาณมนุษย์กับดวงวิญญาณ monster รวมตัวกันแล้วก็ ดวงวิญญาณทั้งสองจะเสียความสมดุล
แซน อย่าฟังเธอนะ
เดี๋ยวนั่นเธอพูดเหรอ
ใช่แล้วล่ะแซน ฟรีกน่ะ reset ไม่ได้อีกแล้วล่ะ
เธอโกหก
เจ้าหนู ขอความจริง เดี๋ยวนี้
ฉัน reset ไม่ได้อีกแล้วล่ะ ฉันเป็นอิสระแล้วเหรอ ฮะ แซน รีบฆ่าฉัน เร็วเข้า
กะไว้แล้วเชียวว่าต้องให้ฟลิกพูด นายถึงจะปล่อยฉันให้เป็นอิสระ เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องห่วงนะแซน นายจะได้อยู่กับพาเพลัสเร็วๆนี้ล่ะ
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
แซนอย่าได้กลัวไปนายต้องจบการต่อสู้ครั้งนี้นะ
นายหมายความว่ายังไง
นายกลัวที่จะฆ่าฟิกไงล่ะ ทำซะ เพราะฟิกน่ะ หายไปแล้วล่ะเหลือเพียงทาร่าเท่านั้น และนายคือความหวังสุดท้าย แต่ไม่มีทางนายจะกลัวแล้วล่ะก็เพราะว่า
คุณถูกเติมเต็มไปด้วยความกล้าหาญ
นั่นมันไฟบ้าอะไรกัน ฉันรู้สึกว่าฉันควรจะกลัวนะ เฮ้ย
ฉันว่ามันถึงเวลาที่จะต้องจบแล้วล่ะนะ เพื่อทุกคน
ฮะฮะเฮ้ย ยะ
นี่ก็เพื่อทุกคน และก็รวมถึงเธอด้วยฟลิก
เฮ้ย เอ๊ะ ฮะ
เก็ตจังสอนนะพวก พักผ่อนเถอะฟลิก ฉันพลาดที่จะปกป้องจักรวาลของตัวเอง งั้นฉันก็จะปกป้องจักรวาลอื่นๆ ดูแลตัวเองด้วยน้องชาย
นายรู้หรือเปล่าว่าดวงวิญญาณมนุษย์กับ
ลืมบท